ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ กันกับมีนาอีกแล้ววันนี้ทำไมเอ๊ะทำไมมาหน้าช่องพี่โอปอคะเนี่ยงงงงงงเฮ้ยอะไรอ่ะนี่น่าสนใจ เฮ้ย แอปอะไรนะโอ้ฉันโหลดแอปโหลดเพชรมาตั้งเยอะแล้วไม่ได้สักอันเลยทุกคนอย่าไปหลงเชื่อนะขอติดตั้งสักหน่อยแล้วกันเพื่อความ ปลอดภัย <coughs> อ่าติดตั้งแล้วนะคะ นี่นะ อุ้ยถ้าได้เพชรเยอะมันก็ดีสิคือเราจะได้อ่าวันนี้นะคะเอาเข้าเรื่องกันดีกว่าวันนี้นะคะเราจะมาแจกชื่อ Free Fire พี่โอปอคนนี้พี่แป้นซีบิง นะคะ สองคนนี้ก็พอก่อนอย่างอื่นคือไม่รู้นะคะว่าชื่ออะไรกันบ้างเนาะ <coughs> มีคนขโมยชื่อพี่เออพี่อปอไปก็เลยต้องเป็นแอปแอร์ชื่อโคตรตลกเลยทุกคนแอปแอร์มาเข้าไปในเกมกัน <coughs> มาละมาละ <coughs> อ่ามาแล้วนะคะเริ่มเข้าแล้ว มา เราก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มีผู้ติดตามเยอะขนาดนั้นนะคะ ทำไมทุกคนคือ ทำไมทุกคนคือไม่มีวันนี้มาทำคลิปถึงห้าสิบสาม ห้าสิบสี่คนแล้วน่ะขอบคุณจริงๆที่มีผู้ติดตามเยอะนะคะ ขอบคุณมาก มา แอปแอ แอปแอนะคะ ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอะไรอีกอะ ทำไม อ่ะฮะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องกดไปที่ว่า เชิญทีมนะคะ กดเชิญทีมปุ๊บ คนจะเห็นปะเห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้นะคะมันบอกว่าใส่ชื่อเพื่อ ทำการค้นหากดไปเลยนะคะแล้วจะทำอะไรก็ได้สมมติชื่อพี่อาใส่หนึ่งสองศูนย์สองแปดนี้ก็กดไปเลยนะ แอปแอก็อย่างนี้นะคะ มันจะเจอไหมขอเอเจอเออเออเออ แอปแอ แอปแอมีไหมเนี่ย <coughs> นี่สรุปชื่อพี่โอปอไม่เจอนะคะตัดออกไปเป็นชื่อพี่แป้งบ้านน้องฟรีไฟ ก็จะเป็นชื่อช่องพี่แป้งเลยนะคะอย่างนี้เนาะ D I N เก้านะคะ ขอให้เจอขอให้ อืม คลิปนี้ไม่เจอทั้งครอบครัวเชื่อดิ ทุกคน ไม่เจออ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ต้อง Free Fire ละ เอ๊ะเมื่อกี้เราโหลดอะไรของนานเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ หยุดส่งสักที หยุดส่ง สักทีจะถ่ายคลิปถ่ายคลิปอยู่เนี่ย หยุดส่งสักทีถ่ายคลิปอยู่ นะคะเดี๋ยวจะไป เอ๊ะ ไหนนะไหนนะอ้ามาแล้วนะจริงๆมันจะได้จริงไหมทุกคนถ้าไม่ได้คือขอประจานเลยนะคะทุกคน ขอประจานเลยนะ อะไรอ่ะ กดกากบาทออกนะคะ ยังไงวะ เพชรดิครับ อะไรอ่ะ อ่ะ อันนี้นะคะ ยังไงวะไม่อันนี้อะไรอ่ะ ไอดี สามเจ็ดอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ สามเจ็ดหนึ่งแปดสามนะคะ หนึ่งแปด หนึ่งแปดสามสามแปดเก้าศูนย์ สามแปดเก้าศูนย์นะคะ หนึ่งแปดสาม เอ๊ะเดี๋ยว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 เอาอีกทีดิ จิ๊บ อ๋อแปดเก้าศูนย์สามเก้า สามเจ็ดหนึ่งแปด สาม เก้าอะไรวะโอ้ยทำไมลืมจังวะเฮ้ย ทีนะ สามแปดสามแปดเก้าศูนย์สามแปดเก้าศูนย์สาม แปด เก้าศูนย์ ไม่รู้ว่าเพชรจะเข้าไหม ยังไม่เข้านะคะแล้วเรากดมาที่แต่งตัวเนาะ จึ๊บไม่เข้าอ่ะทุกคนน้อยนั่นไงว่าละหลอกจนได้อ่ะ ทุกคนเราโดนหลอกอ่ะ โอ้แม่งเอ้ยโดนหลอกจนได้ ไม่เป็นไร ยังเหลืออีกอันนึงมาดูสิได้ผลไหม อันนี้ก็กำลังอัดอยู่นะทุกคน เออ อือฮะ <coughs> สีสวยดีมากเลยนะคะทุกคน ยังไง ได้แล้วอะไรเออ เดี๋ยวนี้เมื่อกี้เพจมันจะเข้าไหมคือแบบเห็น มันก็ไม่เข้าอ่ะทุกคนนี่มันมันแอปโหลดมันใช่แอปจริงไหมเนี่ยเฮ้ยทุกคน ถามหน่อย แอปมันก็ไม่เข้าอ่ะ ยังไง มันไม่เข้า อะไรเนี่ย ถ้าทุกคนถามว่าเอ๊ะทำไมของพี่เราสิมาโนนะคะไม่ใช่แบตนะคะ ไม่ใช่แบตทุกคนดูนะ เอ๊ะมันต้องทำไง แก แกดู เราจะมาลองทำเพชรให้ได้เยอะก่อนนะ เราไปเห็นมาเว้ย อ่า สาม ทำห้าคันนะคะ สี่ ขนาดเอ๊ะทำไมไปจังตอนแรกเราไปแล้วนะคะ แต่มันไม่แต่ไม่ได้นับเว้ย เท่าไหร่วะสี่ ห้า ตอนนี้เพชรยังไม่เข้านะคะทุกคน อึ๊บ มาเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ออกก่อนนะ อึ๊บออกแล้วนะทุกคน จะเข้าไหม เข้าเข้าเถิด สรุปนะคะคือไม่มีอะไรขึ้นเลยค่ะ ถ้า งั้นก็แอปที่เราโหลดมาก็คือ โดนหลอกไม่ ก็เปิดพื้นที่ฉันนะสิ โอ้ เสียดายอ่ะเห็นว่าตั้งเยอะแล้วสุดท้ายก็โดนหลอกกับทุกคน เย่มาไอแอปอย่างนี้อย่าไปโหลดนะคะ อย่าไปโหลดเลย ใส่ดิฉันต้อง ลบซะแล้วนะ ขอโทษด้วยอ่ะ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ อารมณ์เสียไว้ทุกคนด้วย ไปละแค่นี้ค่ะ ติดตามกดติดให้ด้วยนะ